สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่ค้าสายคมค่ะวันนี้นะคะก็เป็นวันใกล้สิ้นเดือนแล้วเนาะสิ้นเดือนหวยใกล้จะออกแล้วลูกค้าก็จะค่อนข้างเงียบหน่อยนะคะ <laughs> ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่แบบว่าเงินเดือนออกเนาะแต่ก็ค่าใช้จ่ายเยอะค่ะ แม่ค้าเองก็ค่าใช้จ่ายเยอะวันนี้ก็เลยจะมีมีดมาให้พี่ๆชมกันนะคะประมาณกี่เล่มเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดมีเก้าเล่มนะคะเดี๋ยวเรา มาชมกันนะคะว่าแต่ละเล่มเป็นยังไงเนาะ ใกล้สิ้นเดือนแล้วก็ค่าใช้จ่ายเยอะนะคะก็จะหาเงินไม่ว่าจะเป็นค่าน้ำค่าไฟหรือว่าค่าเทอมลูกนะคะ <laughs> เอามาดูกันค่ะวันนี้จะขายได้กี่เล่ม เงียบมากเลยสองสามวันนี้ลูกค้าหายไปไหนหมดไม่รู้นะคะ เอาตรงไหนก่อนเนี่ยเล่มไหนก่อนเอา เอาเล่มหมุดก่อนแล้วกันนะคะ อ่าชุดนี้นะคะเป็นหมุดรถไฟมีสามเล่มนะคะหมุดรถไฟไหมคะเหลืออยู่ประมาณสี่สิบกว่าเล่มนะคะก็จะหมดสต็อกหมดแล้วหมดเลยนะคะหมดแล้วไม่มีแล้วค่ะเหลืออีกประมาณสี่สิบกว่าเล่มก็หมดแล้วเนาะ วันนี้มีสามเล่มนะคะ เล่มที่หนึ่งใบกว้าง หนึ่งจุดหก ใบยาวเจ็ดนิ้วสันสี่มิลเป็นทรงโบวี่นะคะด้ามจับก็ กี่นิ้วอ่ะสี่หรือห้านิ้วเนี่ยเดี๋ยวก่อน จะหมดแล้วไม่หมดไหมคะก็ใกล้จะหมดแล้วนะคะหมดแล้วก็ไม่มีละ ด้ามจับสี่นิ้วค่ะ หัวหมุดนะคะเล่มนี้หัวหมุด ก็จะเป็นอันนี้นิดๆนึงนะคะเพราะว่าเป็นรอยที่แบบช่างเขาเผาเนาะ หมุดรถไฟชุดนี้มีสามเล่มเล่มละเจ็ดร้อยบาทนะคะสำหรับหมุดรถไฟ เงียบเงียบสิ้นเดือนแล้วก็เงียบมาก คมกริบเลยค่ะ เล่มที่หนึ่งหมุดรถไฟนะคะเป็นเหล็กที่หายากนะคะแล้วก็ไม่มีแล้วค่ะ ชุดเอ่อเหลืออีกสี่สิบกว่าเล่มของแม่ค้าก็หมดแล้วนะคะแล้วก็ไม่มีขายแล้วนะคะถ้าใครยังไม่ได้เก็บไว้สะสมหรือว่าเก็บไว้ใช้งานเก็บไว้เป็นที่ระลึกนะคะหมุดรถไฟก็มี มีชุดนี้สามเล่มนะคะ ต่อไปหมุดรถไฟเล่มที่สองใบกว้าง หนึ่งจุดห้า ใบยาวเจ็ดนิ้วสันสี่มิลค่ะทรงนี้ก็จะเป็นทรง เอ่อ โบวี่นะคะแต่ว่าเขาจะเป็นทรงแบบอย่างนี้เนาะเป็นแอมอย่างนี้เนาะ ด้ามจับสี่นิ้วค่ะหัวหมุดก็สวยเลยนะคะเล่มนี้ ถ้าใครยังไม่ได้เก็บไว้สะสมหรือว่าเก็บไว้ใช้งานมีไว้ติดตัวสักเล่มเนาะ ก็แนะนำได้นะคะเพราะว่าหมุดรถไฟเป็นเหล็กที่หายากแล้วก็หมดแล้วหมดเลยค่ะเขาไม่ผลิตมาแล้วนะคะหมดแบบนี้เนาะ ที่แม่ค้าก็เหลือแค่สามสี่สิบเล่มก็หมดแล้วหมดสต็อกหมดคลังเลยค่ะ เล่มละเจ็ดร้อยบาทนะคะ เสียงค่อนข้างดังหน่อยนะคะเพราะว่าหลังบ้านเขาก็ เปิดเพลงดัง <laughs> ข้างบ้านนี่ก็หลังบ้านนี่ก็ ทำมีดทำเหล็กกันอยู่นะคะเสียงเครื่องจักรก็จะดังหน่อยเนาะ ต่อไปเล่มที่สามก็เป็นทรงโบวี่นะคะใบกว้าง หนึ่งจุดห้า ใบยาว เจ็ดจุดสี่ สันสี่มิลค่ะด้ามสี่นิ้วพอดูหัวหมุดนะคะก็สวยอยู่นะคะหัวหมุด ชุดนี้มีสามเล่มเล่มละเจ็ดร้อยบาทแถมฝัก พี วี ซี จัดส่งฟรีค่ะ วันนี้สามสิบแล้วเนาะพรุ่งนี้สามเอ็ดวันที่หนึ่งต่อไปเล่มที่สี่จะเป็นมีดพกพามีดพกเล็กซึ่งเป็นเหล็ก เอส เค ดี สิบเอ็ด นะคะ เอส เค ดี สิบเอ็ด พร้อมด้ามเล่มนี้ใบกว้าง หนึ่งจุดสอง ใบยาว ห้าจุดสี่ สัน สี่ มิลค่ะด้ามจับก็ ด้ามจับสี่นิ้วนะคะตอกหมุดทองเหลืองให้ห้าจุดค่ะด้ามของเขาเล่มนี้เป็นด้ามไม้ประดู่ค่ะ ด้ามไม้ประดู่ ทุกเล่มไหมคะมีฝัก พี วี ซี แถมให้นะคะแล้วก็จัดส่งฟรีทั่วไทยปลายทางไม่บวกเพิ่มค่ะ สะดวกโอนหรือปลายทางก็แจ้งแม่ค้าได้นะคะ คมกริบค่ะ เอส เค ดี เล่มนี้นะคะราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทสำหรับมีดพกพามีดพกเล็กสำหรับท่านไหนที่ชอบมีดสวยๆเหล็กดีๆนะคะเก๋ๆแบบนี้ค่ะ ชุดนี้มีสองเล่ม ต่อไป เอส เค ดี เล่มที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เล่มที่ห้าเป็น เอส เค ดี เล่มนี้นะคะใบกว้าง หนึ่งจุดสี่ ใบยาว ห้าจุดสาม สัน สี่ มิล ด้ามจับก็ สี่นิ้วนิดๆค่ะตอกหมุดทองเหลืองให้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าจุด เล่มนี้จะเป็นด้ามไม้ ไม้เกล็ดดำนะคะสวยมากค่ะเล่มนี้ ด้ามไม้เกล็ดดำ แล้วแต่ช่างเขาใส่ให้เนาะบางทีก็ไม้ประดู่ไม้เกล็ดดำไม้พยุงนะคะแล้วแต่ว่าช่างเขาจะใส่ไม้อะไรให้แม่ค้าขาย <laughs> เล่มนี้เป็นไม้เกล็ดดำค่ะลายสวยมาก เอส เค ดี เล่มนี้ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะคะ เอส เค ดี นี่บางท่านถามว่าทำไมราคาสูงเพราะว่า เขาเป็นเหล็กที่ค่อนข้างราคาแพงมาตั้งแต่แรกแล้วเนาะ ราคาของเขาจะค่อนข้างสูงตั้งแต่แรกแล้วค่ะแล้วก็เป็นเหล็กที่คุณภาพดีมาก เหล็กดีชนิดนึงเลยค่ะ ราคาเขาก็ก็จะสูงนิด ถ้าเป็นใบเปล่า แม่ค้าก็มีใบเปล่าด้วยนะคะแต่ บางท่านก็อยากได้ เอส เค ดี สิบเอ็ด เล่มนี้ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทค่ะสวยมากด้ามไม้เกล็ดดำ ต่อไป เอส เค ดี เล่มยาวจะเป็นใบเปล่านะคะ ใบเปล่าเล่มนี้แม่ค้าจะพันเชือกให้แต่ว่าข้างในก็จะเจาะรูให้นะคะประมาณหนึ่งจุดเนี่ยหนึ่งสองสามสามจุดนะคะสำหรับด้านในเนาะสำหรับท่านไหนที่อยากเอาไปทำด้ามเองเนาะแม่ค้าจะพันเชือกให้แบบนี้ใบกว้างเล่มนี้นะคะ หนึ่งจุดสาม ใบยาวแปดนิ้วสันสามมิลค่ะน้ำหนักสองร้อยห้าสิบกรัมละเล่มนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทสำหรับเล่มยาว ตามพันเชือกนะคะ ถ้าพี่ๆท่านไหนอยากได้เล่มยาวแบบนี้ราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทแต่ว่าอยากให้เพิ่มด้าม ไม่ว่าจะเป็นด้ามประดู่หรือด้ามไม้สะโอ้ยหรือด้ามไม้พยุงนะคะก็แจ้งแม่ค้าได้นะคะว่าให้ทำด้ามพร้อมนะคะบวกเพิ่มอีกห้าร้อยบาทค่ะ เอส เค ดี ก็จะเหมาะกับการ เป็นมีดแล่นะคะ มีดแล่มีดหั่นมีดซอยนะคะ เพราะว่าสันของเขาบาง สันบางเหล็กของเขาค่อนข้างกันสนิมได้ดีนะคะ ไม่ค่อยเป็นสนิมนะคะสำหรับเหล็ก เอส เค ดี นะคะ เล่มยาวเนาะ ต่อไปเล่มที่หนึ่งสองสามสี่ห้าหก แม่ค้าก็ไม่ได้เขียนเบอร์ไว้ก็ลืม <laughs> เล่มที่ เจ็ด เล่มที่เจ็ดค่ะ เล่มที่เจ็ดจะเป็นทรงแบบนี้นะคะ ไม่รู้เขาเรียกว่าทรงอะไร จะว่าเป็นทรงดาบก็ไม่เชิงก็ แต่มันเป็นปลายตัดนะคะ เล่มนี้มีเล่มเดียวเป็นเหล็กตลับลูกปืนนะคะ ด้ามจับเก้านิ้วค่ะ เล่มนี้มัน ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่หรือเปล่า ผิวเขาไม่ค่อยสวยนะคะ ช่างเขาก็จะขัดขัดขัดเอาผิวดำๆผิวเนื้อเหล็กของเขาออกแล้วก็จะเป็นดำๆด่างๆบ้างนะคะ เล่มนี้ ผิวไม่ค่อยสวย เล่มนี้แม่ค้าให้ราคาอยู่ที่เล่มละเจ็ดร้อยบาทนะคะ เจ็ดร้อยบาทมีเล่มเดียวค่ะสำหรับตลับลูกปืน เจแปน เอ่อไหนปอกอยู่ไหนปอกอยู่ไหนไม่รู้ คล้ายๆกับดาบศอกเลยค่ะ แต่เป็นปลายตัดมีเล่มเดียวนะคะ เล่มสุดท้ายค่ะ เพราะว่าที่จริงเขาเป็นชุดเดียวกันกับไอ้ตลับลูกปืนเจแปนของแม่ค้าที่แม่ค้าขายไป แต่ว่า เล่มนี้เพิ่งทำเสร็จเนาะเหลือเล่มเดียวอุ้ยคมมากเลยอะ คมมากเลยค่ะ เล่มนี้สวยนะคะก็สวยอยู่นะ <laughs> เล่มละเจ็ดร้อยบาทมีเล่มเดียวนะคะ ดูความคมนะคะ คมคม คมตั้งแต่โคนอย่างเงี้ยค่ะ โคนเลยแล้วก็ปลายก็อย่างนี้เลยนะคะ โอ้ยคมมาก เล่มนี้นะคะเจ็ดร้อยบาทมีเล่มเดียวค่ะ ปลอกไหมคะ ให้ลืมให้ดูปลอกเนาะว่า อย่าง เอส เค ดี ปลอกเขาก็จะ ก็ปลอก พี วี ซี แบบนี้นะคะ ปลอก พี วี ซี อัดรูปเนาะแล้วก็ตอกหมุดให้นะคะ มีให้ทุกเล่ม และกันคมนะคะ เราจะมีปลอก พี วี ซี แบบนี้ให้ทุกเล่มนะคะ ต่อไปเล่มที่แปด เล่มที่แปดจะเป็นดาบแบริ่งตลับลูกปืนเยอรมันนะคะ เล่ม ยาวแบบนี้แหละค่ะ เป็นดาบศึกแบบนี้นะคะ ใบกว้างเล่มนี้อยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ ใบยาว ยี่สิบสองจุดหก สันเจ็ดมิลน้ำหนัก เจ็ดร้อยกรัมค่ะ เป็นดาบแบริ่งเล่มยาว แม่ค้าขายไปชุดก่อนนะห้าเล่มนะคะ ชุดใหม่เนี่ยมัน มีอยู่ประมาณห้าถึงหกเล่มนะคะ แต่ว่ายังไม่เสร็จนะคะเออแม่ค้าเพิ่งใส่ใส่ด้ามไปนะคะ ใส่ด้ามแล้วก็ยังไม่ได้เก็บรายละเอียดนะคะ แต่เล่มนี้จะเป็นชุดของชุดก่อนเนาะ เหลืออยู่เล่มเดียวค่ะ เล่มนี้ราคาอยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาทนะคะสำหรับดาบแบริ่งนะคะยิ่งเล่มยาวเล่มใหญ่แบบนี้นะคะวิธีทำของเขาก็จะยากมากเพราะว่าในการตีดาบแต่ละเล่มนะคะใช้เวลานานแล้วก็ตียากมากค่ะยิ่งยาวยิ่งยากนะคะราคาก็จะค่อนข้างสูงหน่อยนะคะเพราะว่า ยิ่งเป็นเหล็กตลับลูกปืนด้วยเนาะมันเป็นเหล็กที่หายากแล้วก็ทำยากด้วยค่ะ สองพันห้าร้อย บาทมี มีฝัก พี วี ซี ก็เป็นฝักแบบนี้นะคะฝักพร้อม เข้ารูปแบบนี้เนาะ กันคมให้แถมให้ทุกเล่มนะคะ สองพันห้าร้อย บาทสำหรับดาบแบริ่งนะคะ ต่อไปเล่มสุดท้ายเล่มที่เก้า อ่ะเล่มที่เก้าด้วย <laughs> เล่มที่เก้าเนี่ยจะเป็นอ่า ดาบเอ้ยไม่ใช่ดาบสิจะเป็นมีดแข่งขันนะคะสไตล์แข่งขันแบบนี้นะคะซึ่งมาทำมาจากเหล็กรางรถไฟ เล่มเนี้ย เป็นเล่มที่คลิปก่อนเมื่อหลายวันที่แล้วที่แม่ค้าลงไปเนาะแล้วก็เขายังอยู่นะคะยังไม่ไปไหนยังไม่มีใครทักหาแม่ค้าสักคนเลยนะคะ <laughs> เล่มนี้ค่ะใบกว้างอยู่ที่ สองจุดสี่ ค่ะใบกว้างสุดนะคะ สองจุดสี่ ใบยาว สิบเอ็ด นิ้ววัดอีกทีหนึ่ง ใบยาวก็ สิบเอ็ด นิ้วสี่หุ่นนะคะสันเจ็ดมิลค่ะด้ามจับอยู่ที่หกนิ้วครึ่งด้ามของเขานี่จะเป็นด้ามไม้พยูงนะคะด้ามพยูงสวยๆแบบนี้เลยค่ะ เจาะรูร้อยเชือกให้สองรูรูใหญ่รูเล็กนะคะแล้วก็ตอกหมุดให้สามจุดแบบนี้ เล่มนี้ปกติไหมคะขายอยู่ที่ราคา สามพันห้าร้อย บาทนะคะสำหรับมีดแข่งขันมีดสเปคแข่งขันไม่ใช้งานผิวก็จะเป็นผิว ผิวซาตินนะคะผิวซาติน เอ่อด้ามจับนี่สวยมากด้ามไม้พยุงนะคะ แต่ว่าเอ่อ อาทิตย์แล้วที่แม่ค้าลงไปอ่ะแม่ค้าลืม ลืมทาน้ำมัน <laughs> ลืมทาน้ำมันเคลือบผิวเขาไว้นะคะแม่ค้าก็ลืมลืม เอ่อ เอาวางไว้ใส่ซองไว้อย่างดีลืมทาน้ำมันค่ะแล้วก็เขาก็จะมีร่องรอยแบบ เป็นผิวดำๆนิดๆหน่อยๆนะคะตามแบบนี้เนาะ แม่ค้าก็พยายามให้ช่างเขาขัดออกให้นะคะแต่ก็ยังมีรอยอยู่นิดๆหน่อยๆนะคะเป็นรอย อ่าเป็นรอยคล้ายๆแบบเหล็กทุกชนิดค่ะย่อมเป็นสนิมอยู่แล้วนะคะถ้าเราไม่รักษาหรือว่าไม่ไม่ทาน้ำมันเขาไว้นะคะเขาก็จะค่อนก็จะเริ่มขึ้นสนิมนะคะแล้วแม่ค้าก็ลืมทาน้ำมันไว้อะเล่มนี้ เล่มนี้แม่ค้าให้ราคา สามพันห้าร้อย บาทในคลิปก่อนนะคะแต่วันนี้เนื่องจากที่มันก็จะมีตำหนิตรงที่ก็จะเป็นผิวดำๆนิดๆหน่อยๆนะคะเป็นจุดๆจุดๆแบบนี้เนาะ ก็จะมาลดราคาให้นะคะ สามพันห้าร้อย บาทในคลิปก่อนนะคะเป็นสเปคแข่งขันเป็นราคาปกติที่แม่ค้าเคยขายวันนี้แม่ค้าให้ราคาอยู่ที่ สามพัน บาทถ้วนนะคะ เอ่อด้ามไม้พยุงแบบนี้ค่ะ จากสามห้า สามพันห้าเหลือสามพันนะคะ เพราะว่าเขามีตำหนิเนาะตำหนิตรงที่แบบ ผิวดำนิดๆหน่อยๆตรงนี้นะคะ เป็นผิวที่แม่ค้าลืมเช็ดน้ำมันไว้นะคะ ถ้าท่านไหนรับได้นะคะก็โทรมาเลยค่ะที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง เก้า ห้า ศูนย์ เจ็ด ห้า แปด สอง นะคะ เล่มนี้จาก สามพันห้าร้อย เหลือ สามพัน นะคะ เป็นเหล็กรางรถไฟค่ะ ฝักของเขาก็เป็นฝัก พี วี ซี อัดรูปนะคะ แล้วก็ติดกิ๊บล็อกให้แบบนี้นะคะ ลืมอ่ะ <laughs> เอาวางไว้แล้วก็ลืมเช็ดน้ำมันลืมอันนี้ไว้น้องไม่ช้าก็ ใส่ไว้อย่างนี้นะคะ แล้วก็ทิ้งไว้ <laughs> วางไว้ ลืมเช็ดน้ำมันนะคะเขาก็จะเป็นรอยแบบ รอยผิวเขาเรียกไม่รู้ว่ารอยอะไรรอยคล้ายๆกับผิวเหล็กแบบข้างๆเนี่ยเราไม่ได้เช็ดน้ำมันเนาะมันก็จะเป็นแบบนั้น ถ้าเราเช็ดน้ำมันเช็ดให้แห้งเช็ดน้ำมันทิ้งไว้เนี่ยเขาไม่ขึ้นสนิมเลยนะคะ จากสามห้าจากสามพันห้าเหลือสามพันบาทถ้วนนะคะสำเร็จสำหรับเหล็กรางรถไฟด้ามไม้พยุงเล่มนี้นะคะ ถ้าพี่ๆสนใจก็ทักหรือโทรนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง เก้า ห้า ศูนย์ เจ็ด ห้า แปด สอง วันนี้แม่ค้าก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ